สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ช่วงนี้ไปไหนมาไหนต้องระวังและป้องกันตัวเองให้ดีนะคะ เพราะทั้งปัญหาฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า มลพิษทางอากาศ เรายังต้องเผชิญกับสภาพอากาศที่ร้อนจัดในหลายพื้นที่อีกด้วยค่ะ วันนี้รายการ InnoLife นะคะ ก็หวังให้ทุกคนร่วมมือกันช่วยลดภาวะโลกร้อน ลดการเผาป่า ลดปริมาณขยะ และดูแลสิ่งแวดล้อมมากยิ่งขึ้นค่ะ เช่นเดียวกับความร่วมมือของภาครัฐและเอกชน ผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี ที่พยายามปรับกระบวนการผลิตสู่เส้นทาง บี ซี จี Economy Model เพื่อสร้างเศรษฐกิจและสังคมแบบยั่งยืน ไม่ก่อให้เกิดปัญหาทรัพยากรเสื่อมโทรม ขยะล้นเมือง และภาวะโลกร้อนค่ะ
คือเราเป็นศิลปินแล้วก็เป็นนักออกแบบที่ สร้างสรรค์ผลงานศิลปะแล้วก็ product จากวัสดุเหลือใช้ทุกประเภทค่ะเรามีแนวคิดที่ว่าเราอยากที่จะเอาเรื่องราวของความคิดสร้างสรรค์เรื่องราวของงานฝีมือของคนไทยเนี่ยมาช่วยลดปัญหาขยะ ในประเทศค่ะ Turn to Art เราเป็นวิสาหกิจเพื่อสังคมนะคะที่สนใจเรื่องของการ Upcycle วัสดุเหลือใช้ทุกประเภทมันเป็นการต่อยอดเรื่องราวของศิลปินเนี่ยแหละค่ะแต่ว่า Turn to Art จะเป็นใน part ของที่เป็นงาน Product ต่างๆที่เราเอาวัสดุเหลือใช้มา Upcycle เป็นงานกระเป๋าต่างๆค่ะ เรื่องราวของเศรษฐกิจหมุนเวียนเนี่ยเรามองว่ามันเป็นเรื่องที่น่าสนใจตั้งแต่ วิชชุลดาเราเรียน ตั้งแต่มหาวิทยาลัยอะนะคะตั้งแต่ตอนนั้นเนี่ยยังไม่มีคำว่า circular economy หรือเรื่องราวของความยั่งยืนเลยแต่เราสนใจเรื่องของวัสดุเหลือใช้เพราะเรารู้สึกว่าเราเห็นวัสดุเหลือใช้แล้วมันสามารถต่อยอดไปได้อีกหลากหลายเลยนะคะเราก็ทำมาเรื่อยๆจนกระทั่งมีเรื่องราวของ circular economy เข้ามาเราก็มองว่า อันนี้มันเป็นเรื่องของ ประเด็นหลักของโลกที่ทุกคนจะต้องให้ความสนใจดังนั้นเนี่ยเราก็เลยอยากที่จะเอาสิ่งที่เราสนใจอยู่แล้วตอนต้นมาผนวกกับเรื่องราวของเทรนด์โลกในยุคปัจจุบันที่เราจะลงมือทำมันอย่างจริงจังค่ะแล้วก็ทำมันอย่างที่สามารถตรวจสอบได้ตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำค่ะว่าแหล่งที่มาที่ไปของวัสดุเป็นอย่างไรบ้างเรานำมาจากไหนนะคะเราใช้ไปทั้งหมดเท่าไหร่แล้วก็ใครเป็นผู้สร้างสรรค์ผลงานต่างๆแต่ละชิ้นเราสามารถตรวจสอบได้หมดเลยค่ะ สิ่งที่น่าสนใจมากๆในตอนแรกที่ Wishulada เลือกที่จะเข้ามาในแพลตฟอร์มนี้นะคะก็คือเราเห็นว่ามันยังไม่มีแพลตฟอร์มในเมืองไทยที่ไหนเลยที่รวบรวมเรื่องราวของเอ่อผู้ประกอบการตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำเนี่ยเราก็ทำทางด้านสิ่งทอแล้วก็ที่เกี่ยวข้องกับ การจัดการขยะการหมุนเวียนวัสดุเหลือใช้เนี่ยมันยังไม่มี เราสนใจเรื่องนี้แล้วก็เราเห็นว่าทางบพขเองทางสถาบันสิ่งทอเองเนี่ยก็มีนโยบายมี vision ที่พูดถึงเรื่องของประเด็นปัญหาสิ่งแวดล้อมหรือเรื่องของการจัดการขยะเรื่องของความยั่งยืนค่ะเราก็มองว่าเป็นองค์กรที่น่าเชื่อถือเราก็เลยวางใจแล้วก็อยากที่จะเข้ามาร่วมมันกลายเป็นว่าเราถูกพิสูจไปเลยว่าเราเนี่ยเป็นผู้ประกอบการที่ใส่ใจทางด้านนี้แล้วก็ได้รับการโปรโมทจากทางภาครัฐโดยตรงด้วยค่ะ ก็อยากเชิญชวนผู้ประกอบการทุกๆคนนะคะตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำเลยค่ะที่ทำทางด้านสิ่งทอทั้งหมดนะคะมาสมัครในแพลตฟอร์มนี้เป็นแพลตฟอร์มที่ดีมากๆเพราะว่าสิ่งที่คุณจะได้เนี่ยอย่างแรกเลยก็คือคุณจะได้มีร้านค้าอยู่บนออนไลน์ที่มันเชื่อมโยงเครือข่ายไปยังแบบ worldwide ทั่วโลกนะคะอันดับที่สองก็คือทางสถาบันเองและทางบพขเองเนี่ยยังให้การโปรโมตตัวแบรนด์ของคุณนะคะให้เป็นที่รู้จักทั้งในประเทศไทยทั้งในระดับสากลนะคะแล้วก็ลำดับที่สามก็คือคุณจะได้รู้จักกับเพื่อนๆที่อยู่ในวงการทางด้านสิ่งแวดล้อมเรื่องของการจัดการวัสดุเหลือใช้ต่างๆนะคะมันเป็นการเหมือนแบบพออยู่ใน community เดียวกันเนี่ยเราสามารถเชื่อมโยงกับเพื่อนๆอีกหลายๆคนได้อีกนะคะก็อยากเชิญชวนทุกๆคนค่ะเข้ามาสมัครในแพลตฟอร์มแห่งนี้นะคะไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ประกอบการรายเล็กหรือว่ารายใหญ่นะคะมาร่วมกันแล้วก็มาร่วมสร้างการเปลี่ยนแปลงให้กับสิ่งแวดล้อมให้มันดีขึ้นค่ะ
สำหรับขั้นตอนการลงทะเบียนเข้าเป็นสมาชิกแพลตฟอร์มสิ่งทอเศรษฐกิจหมุนเวียน หรือ ดับเบิลยู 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 ดอท Textilescircle ดอท คอม ระบบจะสนับสนุนข้อมูลต่างๆ เพื่อการบริหารจัดการที่เป็นระบบสำหรับผู้ประกอบการ รวมทั้งระบบการใช้งานที่สะดวกและง่ายมากสำหรับสมาชิกและผู้ใช้งานทั่วไป อาทิระบบลงทะเบียนเข้าใช้งานและแก้ไขข้อมูล ข้อมูลผู้ประกอบการ ระบบค้นหาองค์ความรู้เรื่องเศรษฐกิจหมุนเวียน ระบบค้นหากฎหมายมาตรฐานข่าวสารความเคลื่อนไหว ระบบค้นหาข้อมูลวัตถุดิบ Circular Textile Economy และฐานข้อมูลผู้ประกอบการ ระบบการจัดการข้อมูลสินค้า และหากมีข้อสงสัยสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่สถาบันพัฒนาอุตสาหกรรมสิ่งทอได้เลยค่ะ